ครับวันนี้เจอกับหลวงไข่พาเพลินนะครับ วันนี้ภารกิจมาค้นหาคนหายสูญหายในป่านะครับนี่กำลังมาหาอยู่เราขี่รถดูนำทาง
ลุงหายไป4 วันแล้วนะครับ
หายไป4 วันแล้วเดี๋ยวเรามา มองหาอยู่ในป่าครับ มองหาตามเส้นทาง
ไปเลาะตาม ห้วย
ใช่ใช่
พี่หลวงเพื่อภาพเลยนะเก็บไม่มี
จุดๆนะครับ
โคตรที่เพิ่งเดินกันมาถึงเนี่ย ตั้งหน้านู่นเธอตกดูนะ น้ำตกนี่แหละผม
ร่องรอยอ๋อต้นก้ามปูเงี้ยต้นก้ามปูบริเวณต้นก้ามปูนะครับเจอร่องรอย บริเวณนี้ ครับตอนนี้เรามาจุดชายแดนประเทศไทยกันแล้ว นะครับ มากับชาว
หาลุงครับหา
ประจวบเอดูโรพอดีเรามาตามหาลุงกัน เลยขี่มาเรื่อยฝั่งนี้จะเป็นพม่าแล้วนะครับเนี่ยทางนี้เป็นพม่าไปแล้ว
โอ้โหปวดฟันเลย
นี่นะครับจุดเขตชายแดนประเทศไทย แวะมาสักการะเจ้าที่
พี่โอ๋นี่ต้องมาบ่อยๆ
นะครับ โอเค หายเหนื่อยกัน ครับโอเคครับ โอเคครับภารกิจตามหาวันนี้ไม่เจอ ไม่รู้ว่า กลุ่มที่ว่าเดินไปไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านะครับวันนี้นี่กลุ่มบ้านสวนโมโตนะครับ อ๋อ ภารกิจตามหาคนนะครับวันนี้ ตามหาชาวบ้านสูญหายไปนะครับลุงอายุประมาณ60ถึง80ไม่มั่นใจนะครับ หาของป่า เรามาช่วยได้แค่นี้ วันนี้ ครับ ปิดทริปนะครับ มีชาวบ้านเดินกับทหารตชด.นะ มากลุ่มสมาชิกนะครับวันนี้ มากัน6 คัน มากัน6 คันกลับกัน6 คนนะครับ โอ้ นี่เวลากี่โมงแล้วนะ
วิ่งส่งเหรอ 4:40อะไรวะ
4 โมง 3นะครับ
วิ่งทะลุออกนู่นแล้วไปทับแก
โอ เคครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กลุ่มบ้านสวนโมโตด้วยหลวงไข่พาเพลินนะครับ โอเคสวัสดีครับ พี่ หลวงไข่อะไรนะ
เวลาหลวงไข่ทักไปตั้งสติก่อนมันไม่เคยพาเพลินลงพาไปสุดเลยอะ
มั่งไม่เพลินมั่งเราบอกอยู่
ออสว่าไงนะ
เพลินมั่งไม่เพลินมั่งนะครับ
พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย แขนเสื้อนี่หลักฐานเลยพี่
เงี้ยงอยู่เลยนะ
ฮะ
พักเหนื่อย
พี่โอไปเก็บสมุนไพรมาใช่ไหมครับ ทอวันเต็มล้อเลยนะเก็บสมุนไพร
ปีมาหนปีมาหน งานบุญงานบุญ
และที่สายบูครับ
โอเค วันนี้สิ้นสุดภารกิจแล้ว ค้นหาคน
ตั้งว่าได้กิน คนเยอะมันแข็งแรงอุปกรณ์ไม่ได้
นะครับเดี๋ยววันนี้ขอพรุ่งนี้เขาขอสนับสนุนอยู่1 วันนะครับ